สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการKlakungch Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับรวมที่สุดของฟรีในพรีเมียร์ลีกกันนะครับผมก็ เรามาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นใครมาจากทีมไหนในพรีเมียร์ลีกนะครับผมว่าจะเก่งแค่ไหนนะครับผมที่ย้ายฟรีมานะครับผมก่อนจะไปดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นคลิปใหม่สำหรับคุณนะครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยฮาเมส โรดริเกซเหมือนกับมาเกิดในโลกลูกหนังอีกครั้งนับตั้งแต่ที่ย้ายมายังอังกฤษและตอนนี้เขาก็ได้ชื่อว่าเป็นการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากกับเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งที่บาเยิร์นมิวนิกหลายคนเชื่อว่าความรุ่งโรจน์ของเพลย์เมคเกอร์โคลัมเบียจบลงแล้ว ด้วยการเล่นตำแหน่งเบอร์ 10 แบบดั้งเดิมแม้แต่ตัวของฮาเมสเองก็ยอมรับว่าตำแหน่งของเขากำลังจะตายไปจากฟุตบอลสมัยใหม่ ทว่านับตั้งแต่ย้ายมาเอเวอร์ตันซึ่งได้รับการยืนยันว่าเป็นการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหรือไร้ค่าตัวนะครับผมสตาร์ฟุตบอลโลก 2014 ได้พิสูจน์ว่าเขายังมีเส้นทางที่ดีหลายหลายปีอยู่ข้างหน้า โรดริเกซยิงไป 5 ประตูและ 3 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกโดยลูกยิงล่าสุดของเขาก็เกิดขึ้นในเกมเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-3 อย่างน่าเซอร์ไพรส์นี่เอง แต่เขาก็ไม่ใช่เพียงคนเดียวที่จะเป็นนักเตะย้ายฟรีที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก เราจะพาคุณย้อนกลับไปหาพวกเขาเหล่านั้นกันเลยนะครับผม คนที่ 1 ซลาตัน อิบราฮิโมวิช ย้ายมาจากเปแอสเชมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2016 กันนะครับผมโซเซ่ มูรินโญ่อาจได้ชื่อว่าล้มเหลวในการนำแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ด้วยการเซ็นสัญญากับซลาตัน อิบราฮิโมวิชมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นอย่างน้อยมูรินโญ่นำความตื่นเต้นมาให้แฟนผีที่ค่อนข้างเบื่อและผิดหวังได้เล็กน้อย ซลาตันนั้นยิงได้ถึง 17 ประตูในฤดูกาล 16-17 ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมก่อนที่จะประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นฉีกขาดในปีถัดมาซึ่งทำให้เขาได้ลงเล่นเพียง 5 เกมเท่านั้นอย่างไรก็ตามใน1ซีซั่นแบบเต็มๆนั้นซลาตัน อิบราฮิโมวิชช่วยให้ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรป้า EFL คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์อีกด้วยกันนะครับผม สุดยอดมากพระเจ้าของเราคนที่ 2 เจมส์ มิลเนอร์ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาลิเวอร์พูลในปี 2015 นะครับผมหลังจาก 5 ปีที่เอติฮัดสเตเดียมแมนซิตี้เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับมิลเนอร์ในฤดูกาล 2014-2015 กองกลางสารพัดประโยชน์มุ่งหน้ามายังคู่แข่งร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลโดยหลายคนเชื่อว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขานั้นผ่านไปแล้วแม้จะอายุแตะหลัก 30 ปีในตอนที่เซ็นสัญญาแต่ มิลเนอร์ก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการช่วยให้ลิเวอร์พูลเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ เข้าถึงรอบชิงแชมเปี้ยนลีก 2 ครั้ง และคว้าแชมป์ในปี 2019 นอกจากนี้เขายังเป็นสตาร์เด่นของทีมในขณะที่หงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย และตอนนี้ก็ลงสนามไปเกือบ 250 นัดให้กับสโมสรจากถิ่นแอนฟิลด์แล้ว มิลเนอร์ได้ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางและฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งในช่วงเวลาของเขาเข้ากับทีม ด้วยความหลากหลายและการทำงานอย่างหนักของเขานั้นคือกุญแจแห่งความสำเร็จล่าสุดของเจอร์เก้น คล็อปป์ มิลเนอร์ คนที่ 3 มิเชเอล บัลลัก ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกมาเชลซี 2006 ด้วยการถ่ายเลือดใหม่ในเวลานั้นทำให้สิงห์บลูได้นำเอาตำนานทีมชาติเยอรมันและบาเยิร์นมาแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์ปี 2006 กองกลางรายนี้เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาแล้ว 4 สมัย ตั้งแต่ไกเซอร์สเลาเทิร์นถึงบาเยิร์นมิวนิกจนกระทั่งเขามายังกรุงลอนดอน บัลลักมีส่วนสำคัญอย่างมากในขณะที่เชลซีคว้าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 ถึง 2010 ในช่วง 4 ฤดูกาลที่เขาอยู่กับทีม ตำนานที่ติดทีมชาติเยอรมัน 98 นัดคว้าแชมป์ FA คัพได้ 3 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย และคอมมูนิตี้ชิลด์ 1 สมัย และก็แพ้ในรอบชิงแชมเปี้ยนลีกในปี 2007 และ 2008 รวมแล้วบัลลักลงเล่นไปมากกว่า 166 นัดให้กับทีม โดยมีค่าเฉลี่ยมากกว่า 40 นัดต่อฤดูกาลในช่วงเข้าสู่วัยย่าง 30 ปี คนที่ 3 เจเจ โอโคชา ย้ายมาจากเปแอสเชมาโบลตันในปี 2002 ซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติไนจีเรียและย้ายมาจากเปแอสเชมายังเดอะทรอตเตอร์ทันทีหลังฟุตบอลโลก 2002 และโอโคชาก็เขียนชื่อของเขาให้กลายเป็นตำนานโบลตัน ซึ่งโดดเด่นอย่างมากในเรื่องของทักษะและไหวพริบในการครองบอล นอกจากนี้เจเจยังได้รับตำแหน่งกัปตันทีมในช่วงค้าแข้งในถิ่นรีบ็อกสเตเดียมอีกด้วย ในฐานะกัปตันโอโคชาพาโบลตันเข้าถึงรอบชิงลีกคัพปี 2004 ที่แพ้ให้กับมิดเดิลสโบรระหว่าง ยิ่งไปกว่านั้นโอโคชาช่วยพาทีมเล็กๆอย่างโบลตันไต่อันดับสู่ถึงที่ 8 ปี 2003 ถึง 2004 และปี 2005 ถึง 2006 และที่ 6 ในปี 2004 ในปี 2005 ทำให้เดอะทรอตเตอร์ได้เข้าไปเล่นยูฟ่าคัพซึ่งพวกเขาไปถึงรอบ 32 ทีมสุดท้าย คนที่ 5 โซเคมเบล ย้ายมาจากสเปอร์มาอาร์เซนอลในปี 2001 นี่คือหนึ่งในการย้ายทีมที่อัปยศที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยแคมเบลย้ายจากสเปอร์ไปคู่แค้นที่ไม่รู้เกียรติกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนอย่างอาร์เซนอล ก่อนฤดูกาล 2001 ถึง 2002 เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษใช้เวลา 12 ปีกับการไต่เดือยทองตั้งแต่ระดับเยาวชนมายังทีมชุดใหญ่ แต่ปีที่ดีที่สุดของเขาดันขึ้นกับเดอะกันเนอร์ ในฐานะผู้นำในแผงแนวรับอันสุดแกร่ง แคมเบลช่วยให้ปืนใหญ่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย รวมถึงแชมป์ไร้พ่ายในปีซีซั่น 2003 และ 2004 นอกจากนี้เดอะกันเนอร์ยังได้แชมป์ FA คัพ 1 สมัย และไปถึงรอบชิงแชมเปี้ยนลีกด้วยการมีแคมเบลอยู่ในทีม ต่อไปคนที่ 6 คนสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เป็นแกรี่แมคคาลิสเตอร์ ย้ายมาจากโคเวนทรีมาลิเวอร์พูลในปี 2000 บนวัย 35 ปี แม็กอาลิสเตอร์ถูกเชียร์อุดลีเย่ ดึงมาอย่างถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งทำให้ทุกคนทั่วโลกต่างกันขมวดคิ้ว แต่ดาวเตะมากประสบการณ์ชาวสกอตแลนด์กลับช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับ 2 ปีที่เขาอยู่ที่นั่น หลายคนยังจำลูกยิงสุดคลาสสิกของเขาได้จากฟรีคิกระยะ 45 หลา ซึ่งเป็นประตูชัยในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เหนือเอฟเวอร์ตันในปี 2001 แถมแม็กอลิสเตอร์ก็ร่วมคว้า 5 แชมป์กับทีมใน 1 ปีด้วย ปี 2001 หงส์แดงคว้าแชมป์ลีกคัพ FA คัพ ยูฟ่าคัพ ซูเปอร์คัพ และแชริตี้ชิลด์ แม็กอลิสเตอร์ยังคงยิงประตูที่สำคัญในฤดูกาล 2000 และ 2001 ซึ่งหงส์แดงก็คว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในปี 2001 และ 2002 อีกด้วย นอกจากนี้เขายังยิงลูกโทษสำคัญในยูฟ่าคัพรอบตัดเชือกกับบาร์เซโลนา ซึ่งอุลลิเย่เรียกดาวเตะสกอตแลนด์ในเวลาต่อมาว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับนักเตะฟรีในพรีเมียร์ลีกนะครับผมที่แบบดีเลยอะที่ดีเลยนะครับผมก็ถ้าผมพลาดไม่ดีพากย์ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยครับ นี่อาจเป็นเริ่มต้นของการพากย์ของผมก็ติชมกันได้ว่ากันได้ คอมเมนต์มากันได้ว่าได้ติชมตรงไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาแก้มาซ้อมมาพากย์ซ้อมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้านล่างด้วยนะครับผมผมลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับจุ๊บๆ